มาอีกตัวละเครื่องอัดจารบี แบบใช้ลม ยี่ห้อ ARO รุ่นนี้ใช้ดีนะครับ แรง อันนี้ลูกค้าส่งมาซ่อม อันนี้คืออะไรที่เปลี่ยน ก็มีประเก็นหนังสูบพวกโอลิงพวกวาล์ว อันนี้อันนี้อะไรเปลี่ยนออกไปแล้ว มีอะไรซ่อมทุกอย่าง ตัวนี้ซ่อมเสร็จแล้ว ธรรมดาจะใส่แบ่งลมกรองน้ำตรงนี้แต่อันนี้ลูกค้าเดี๋ยวลูกค้าก็ไปใส่เอง เก่าแค่ไหนก็ซ่อมได้ อะไรมี รุ่นนี้ทน ทนไม่ทนของใหม่ราคามันสี่หมื่นกว่า ถ้าใครมีมือสองก็ส่งมาซ่อมได้อย่าไปทิ้งเสียดายแรงด้วย ใช้ดี เก่าแค่ไหนก็ซ่อมได้ ใครจะซ่อมโทรมาครับ หรือจะส่งมาซ่อมก็ได้ อ๋อ โอเค